ถ่ายเพื่อเป็นโรงเรียวเลย
แล้วล่ะครับพี่น้องพ่นยาทุเรียนมื้อนี้ การพ่นยาทุเรียนนี่พ่นเวลาใดถึงสิเหมาะสม ต้องพ่นเวลาเช้ากับเย็นครับ บ่แนะนำให้พ่นช่วงแดดจัดครับ เพราะใบมันสิเหี่ยว แล้วแหละครับพ่นครึ่งมื้อ เครื่องสองตัว ต้นสุดท้ายแล้วครับ
แม่นมืดจังวะ มืดตึ๊บเลย ย้อนแสง
มือจะบ่าจากหน้าเลย
นึกว่าโดนพริกนี่แหละมือจับอะไรมาโดนหน้าหรือเปล่า
แสบตาแสบตา เฮ้ยพี่เอ๋บอกยังไม่ออกกัน
ล้างหน้าแล้ว
พี่ชุดที่ไหนพี่มันยังไม่ทันออกกัน คราวที่แล้วก็สองมือเนี่ย